จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดว่าเกมปลูกสวนที่เรารู้จักมันกลายเป็นเกมผี จากที่เราจะต้องกินแครอทในสวน มันจะกลายเป็นแครอทที่วิ่งไล่กินเราแทน <laughs> ซื้อเมล็ดในร้านค้าได้เลย เกมผีเนี่ยมันชอบสั่งเราจริงๆเลยโอ้ย รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมาเล่นเกมผีคนเดียวเนี่ยมามาดูกันว่าเกมนี้จะทำให้ผมเนี่ยเสพความกลัวดื่มด่ำความกลัวได้แค่ไหนวะไม่กลัวโอ้คุ้นเคยจริงๆเลย ฮ่า นายคงจะผ่านอะไรมาเยอะใช่ไหมสีหน้าอย่างนี้นายคงจะเจอมาแล้วสินะแครอทผีนะโอเคซื้อเมล็ดนะครับอ่าหนึ่งซื้อเมล็ดเจ็ดอันหนึ่งสองสาม โอ้เงินไม่พอปลูกครับผมปลูกปลูกแล้วก็น้ำลดผักมีค่าน้ำด้วยเฮ้ยฝนตกโอ้ นี่มันเราจะโชคดีขนาดนี้วะโอ้ โชคดีเกินอันนี้อะไรอะ หอยทากสัตว์เลี้ยงเหรอใครมันจะบ้าปล่อยหอยทากใส่สวนวะนี่มันศัตรูพืชชัดๆแต่ว่าอย่างน้อยฝนก็ตกเนี่ยบรรยากาศอึมครึมจริงๆอันนี้คืออะไรครับเติมน้ำ ตึงโอเคโหขึ้นทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ นึกว่าชาร์จแบต iPhone เกมนี้มีระบบวิ่งมาวะเฮ้ยเดี๋ยวมันมีระบบฤดูกาลนะเห็นไหมมันมีฝนตกด้วยเนี่ยเฮ้ยแล้วถ้ามันมีบัตรมูลล่ะท้องฟ้าสีแดง <laughs> ฉันก็ตายพอดีเก็บแครอทนะครับตรงนี้อ่ะฮะเอาแครอทไปปลูกคืนได้ไหม โอ้ไม่ได้ผมจะขายของครับเรียบร้อยมีเงินหกสิบบาทนะแบบนี้เราต้องฟาร์มไปเรื่อยเหรอฟาร์มเงินแต่ว่าอย่างน้อยเราก็พัฒนาได้นะสตรอเบอรี่ไง อ่าฮะ อ่าฮะ อืม เคค่ำละยังไม่ทำอะไรเลยช่างมันครับเรามีไฟฉายครับ เรามีไฟฉายไม่ต้องห่วงเรามีไฟฉายโอ้ยมันมีแบตโอ้ แบตเสื่อมนึกว่า iPhone อีกแล้ว เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะโอ้ โอ้นี่เหรอตัวที่เราจะหนีอ้า <laughs> มันเกาหลังไอ้โดยไอ้ไอ้ออกไปโอ้ฉันอยู่ในบ้านนะดิ แครอทเอ้ย มีชีวิตทั้งทีดันเปิดประตูไม่เป็น โอ้เฮ้ยใครวะเนี่ยมาอยู่ในบ้านฉันได้ไงโอ้ อยากไปเรียกเพื่อนๆมาเล่นด้วยจังเลย <laughs> เริ่มใหม่ไหมชวนคนอื่นมาไหมผมเริ่มกลัวขึ้นมาจริงๆแล้วเนี่ยอย่างนั้นเรามีคุณซูซี่นะใช่ไหม คุณขายแบตเตอรี่เหรอ อ่าโอเค ความจุถัง ความจุไฟฉายความเร็วนี่แหละอันนี้แหละความเร็ว <laughs> จะได้วิ่งไวๆเฮ้ยกุญแจเอาไว้ปลดล็อกสวนก็คือสวนเราสามารถเอ่อเก่งขึ้นได้ใช่ไหมตามกุญแจผมวิ่งผ่านๆมาดูอยู่กุญแจเขียวโอ้ปลดล็อกได้เรื่อยโห อะไรเนี่ยบอลลูนรวบรวมชิ้นส่วนเพื่อหลบหนี นี่คงจะเป็นวิธีชนะเกมสินะปลูกผักจนกว่าเราจะซื้อบอลลูนได้เนี่ยนะบอลลูนราคาเท่าไหร่ สองพัน โอ้ยตอนนี้มีสิบบาท เฮ้ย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 มันเข้าบ้านมาได้ไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเปิดประตูเป็นแล้วมันเปิดประตูเป็นแล้วเฮ้ยไม่ปลอดภัยไม่ปลอดภัยขึ้นหลังคาเฮ้ยขึ้นไม่ได้ด้วยมันมีที่แอบปะเนี่ยเอ้าคนเหมือนกันทำไมไม่ไปกินมันอ่ะเอ้าทำไมกินแต่ผมเนี่ย เอาละในเวลาปลูกสวนปลูก ปลูกเคน้ำ ลิน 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 อ่าแต่ผมก็พออุ่นใจนะไอ้แครอทเมื่อคืนมันกินเราแป๊บเดียวเลือดเราไม่ลดเลยเฮ้ยดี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 เกมไม่น่ากลัวเท่าไหร่อันนี้อะไรเนี่ยผมไม่รู้เรื่องอะไรนะมาเล่นเกมเนี่ยผมไม่ค่อยศึกษาเกมก่อนเล่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยต้องใช้กุญแจม่วงที่เราไปเห็นน่ะอันนี้กุญแจอะไรกุญแจสีเหลืองโอเคก็แค่นี้แหละเกม Roblox ไม่ต้องศึกษาด้วยหรอวะ ขายโอเคเปิดร้านอุปกรณ์ภายในบ้านคืออะไรวะ ร้านอุปกรณ์ มันแนะนำไม่หยุดเลยเอาอะไรดีวะ <laughs> เฮ้ยได้รับเงินเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการขายสินค้านี่เราซื้อไปแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปซื้อแครอทวะ game over วะ <laughs> เฮ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วมันมีผักตายไหมถ้ามีผักตายผมซวยนะเล่นเกมไปต่อไม่ได้เนี่ยโอเคเงินเหลือศูนย์บาทแล้วแครอทไอ้สองอันนี้อย่าเป็นอะไรนะไม่งั้นจบคลิปนะ <laughs> จบเกมเลยนะเก็บแครอทครับทำสวนกันต่อขายวนเวียนสี่สิบสองบาทแล้วเรารีบไปซื้อเดี๋ยวมันค่ำผมว่าต้องอัปเกรดขาตัวเองแล้วเราจะต้องมีสัก สามสี่ ขาถึงจะวิ่งไวมามีเมล็ดสตรอเบอรี่ผมผม panic อะ paranoid อยู่แล้วเนี่ยกลัวมันค่ำเนี่ยแล้วแล้วแบบไฟฉายมันชาร์จยังไงอะอย่าบอกนะต้องต้องเติมซื้อชาร์จโอ้ ใช้มันเพื่อเติมแสงไฟฉายจริงๆด้วยรถรถนั่นค่ำแล้วค่ำแล้วค่ำแล้วค่ำอีกแล้ว อะไรอะทำไมมีสัญลักษณ์เอเลี่ยนวะ ใครร้องไห้อะนั่นยานใช่ไหม มองอยู่ห่างๆเฮ้ยมีเด็กด้วยตรงนั้นมีเด็กด้วยโอ้ยเอเลี่ยน เฮ้ยศูนย์แปดดอกไม้เอเลี่ยนคืออะไรวะดอกไม้เอเลี่ยนเปิดร้านค้า เฮ้ย เดี๋ยวนะเราสามารถซื้อ ให้ดอกไม้เอเลี่ยนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาแครอทมาแลกเป็นดอกไม้เอเลี่ยนแล้วยาน ยู เอฟ โอ มันจะทำอะไรได้วะถ้าเราให้ดอกไม้เอเลี่ยนแปดอันแต่ว่าเราจะต้องแลกดอกไม้จากเอเลี่ยนก่อนเนี่ยดอกไม้เอเลี่ยนคือเราต้องเอาผลผลิตเราเอ้ยหอยทากมีประโยชน์แล้วหอยทากก็แลกได้วันหน้าแล้วกันครับพี่พี่เดินทางมาหาผมบ่อยๆนะน้องชายพี่เป็นไรวะ เฮ้ยเด็กน้อยเฮ็ดหยังวะเฮ็ดหยังอยู่ผู้เดียวอะมาให้ตอนกลางคืนเนี่ยเอ้ยจะกินมะเขือเทศเหรอไม่มีไม่ให้ นั่งอยู่นั่นแหละ ผ่านไปอีกหนึ่งวันเรามาซื้ออะไรดีอันนี้ขายหมดแล้วอ๋อมันมี restock เหมือน Grow a Garden นี่ว่าคือแปลว่าวันไหนถ้าเกิดว่ามันมีแต่ของแพงๆเราก็เราก็ปลูกไม่ได้ดิ <laughs> ใช่ไหมหรือเราไม่ทำอย่างอื่นที่เกมมันให้ทำเลยไหมเราแบบ เราขายขายขายซื้อขายซื้อขายซื้อครบสองพันแล้วหนีเลยไหม <laughs> ไม่อยากเล่นแล้วอ่ะหนีเลยอ่ะรีบเก็บพริกเร็วๆรีบเข้าบ้านดีกว่าไหม กลัว เฮ้ยอุ้ยมันมีเสียงเด็กร้องไห้อีกแล้วอ่ะไอเด็กคนนั้นอ่ะอืมกุญแจม่วง อืมสองร้อยเองนะกุญแจม่วง อุ้ย เสียงอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็กถูกกินแล้วป่ะน่ะ เอ้าเด็กก็ยังอยู่นี่แล้วตัวอะไรอ่ะตัวยังอ่ะพี่แท้ขี้ป๊อตจังเลยครับเฮ้ยใครพูดวะฮ่าฮ่าฮ่าไหนบอกไม่กลัวผีเฮ้ยเสียงใครพูดวะฉันกำลังแพ้เสียงในหัวตัวเองอ่าอัพอะไรดีเราต้องเลือกละ นี่เปิงแล้วก็อันนี้สองร้อยโอเคเหลือร้อยหนึ่งเราได้กุญแจมาแล้วต่อไปฟาร์มนี้ก็จะเป็นของผมแล้วสินะกุญแจสีม่วงจุ่มเลยเราทุกอย่างมาปลูกที่นี่มันจะโตไวขึ้นเว้ยแต่ก่อนอื่นผมแอบไปเติมน้ำก่อนเดี๋ยวตายเฮ้ยร้านอะไรเนี่ยเฮ้ย ร้านอะไรวะอันนี้คืออะไรอ่ะซื้อบอลลูนและวางตรงนี้เพื่อนี้ฉันจะต้องซื้อบอลลูนมาไว้ตรงนี้ประกอบตรงนี้ฉันก็จะหนีได้อันนี้อะไรอ่ะซื้อเมล็ดกล้วยเอ้ยมีของมาขายแบบสุ่มเหรอ เอ็น พี ซี มาขายเอ็งมาจากการ์ตูนเรื่องไหนวะบีเทพมรณะแน่ๆไหนมาดูดิขาใหม่ราคาเท่าไหร่วะอืมสองร้อยเพิ่มความเร็ว ขาเราจะเพิ่มขึ้นไหม ถ้า <laughs> เราซื้อเพิ่มความเร็วอ่ะมันต้องเพิ่มสิวะอยากเป็นแมงมุมเบียวคุยะ เฮ้ยหายไปตอนหน้าเลยอ่ะโอ้ ต้นกล้วยเป็นยังไงไม่เคยเห็นเลย เฮ้ยค่ำอีกแล้ว <laughs> อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ เหมือนเหมือนจะเป็นเด็กนะไอเด็กคนที่เราจะช่วยเหมือนจะเป็นผีด้วยเลยอ่ะโอเคมันก็ไม่มีอะไรนะแต่มันน่ากลัวสวัสดีครับเบียวคุยะเอ้ยเบียวคุยะขายอะไร ทำไมกล้วยราคาไม่เท่ากันเอานี่มะม่วงเหรอโอเคมีมะม่วงกับกล้วยนะ ซื้อไปอย่างละอันเลยจากนั้น ว่าง ว่าง ลดน้ำ ลดไป ลด โอ้ ขึ้นโคตรช้าเลยนี่ขนาดเรามีบัฟ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากแปลงนี้นะ เฮ้ยค่ำอีกแล้วค่ำอีกแล้วไฟฉายกับบ่มีเงินกับบ่มีไหนวันนี้เราจะมาปลอมตัวเป็น เอ็น พี ซี นะครับ และแอบดูผีอยู่ห่างๆมีตัวอะไรกันแน่วะป่าแห่งนี้เฮ้ย โห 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 แห้งเกินแรงแรงแรงมากเลยนะแรง เฮ้ยฉันเห็นมันมากับตาแล้วอ่ะสว่างแล้วเล่นง่ายละสว่างละอุ้ยต้น mango mango ไหนเก็บปุ๊บโอ้โหเก็บไปทั้งต้นเนี่ยนะมาเรามาซื้ออะไรดีซื้อขาใหม่กัน สองร้อยเปิงดูวิ่งนี่ โหมันเร็วขึ้นยังไงวะเมล็ดลึกลับยี่สิบห้าบาท อ่ะอ่ะอ่ะ โอเคซื้อซื้อพริกไม่ได้ <laughs> โอ้ยลืมดูเงินเมล็ดลึกลับหกอัน ว่าง ว่างว่างว่างเฮ้ย หลายสีอยู่นะอันนี้คือโซนเมล็ดลึกลับนะรดน้ำก่อนนะกันเราจะได้ดูนะครับว่ามันคือเมล็ดอะไรกันแน่ เฮ้ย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 โอ้ยฝนตกสวยไม่ต้องรดผักเองสวยสวยสวยบัฟเนี่ยดีดีดีแต่เราต้องเก็บเอ่อน้ำไว้กับตัวหน่อยนะเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินอ่าเมล็ดลึกลับมีอะไรอย่าบอกนะแครอท โอ้ <laughs> มันก็ไม่มีแต่กากๆไม่ใช่เหรอวะเฮ้ยแต่นี่คุ้มป่ะยี่สิบห้าบาทได้มะเขือเทศเมล็ดลึกลับนี่คือเป็นการสุ่มซีดเว้ยซึ่งก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ <laughs> ไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ไม่ค่อยมีดวงกับเกมนะผมเนี่ย อุ้ยเดี๋ยวนะเมล็ดลึกลับเราได้พริก กำไร กำไรกำไรเลยแหละอันเนี้ย แบบนี้ต้องเอาอินอ้าวไม่มีไม่ขายแล้วเฮ้ยหอยทากโอ้ลืมเก็บหอยทากเลยเผื่อพี่เอเลี่ยนมาตอนนี้ไม่น่าใช่พี่เอเลี่ยนละนี่เป็นพี่แครอทเบิ้ม <laughs> เอ้ามีเด็กร้องไห้ควรไปไหม ควรไปไหม เผื่อเจอพี่แครอทเบิ้มมาอีก หลบก่อน นั่นไงพี่เบิ้ม มันจะกินเด็กอีกปะเนี่ยเอ้า กินผู้ใหญ่วะหลบก่อนแล้วกัน มาแล้วพี่เบิ้ม มันวิ่งอยู่แถวนั้นน่ะ พี่เบิ้ม ไปแล้วเหรอเฮ้ยไอ้น้องอยู่ตรงนี้ทำไมวะ ไหน อยากกินมะเขือ เฮ้ยทุกคนรู้ไหมผมเล่นมาไกลขนาดนี้ผมยังกลัวอยู่นะ <laughs> แบบเคยเป็นไหมมันขนลุกอะเวลาเล่นเกมผีคนเดียวอะใครมันทำใจได้วะผมทำไม่ได้นะเว้ยที่ผมไม่ค่อยเล่นเกมผีอะ สองพันหนึ่งร้อย เอาไปอัพอะไรดีวะ สองพันหนึ่งร้อย หรอเอาไป เดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจเขียวแปลงผักแปลงอื่นมีความสามารถอะไรนะอันนี้อะไร มูลค่าพืชผล อันนี้คือพืชผลจะแพงขึ้นแปลงนี้แต่ว่าผมคิดว่ากุญแจเอานี้ไหมมันแปดร้อยมันแพงสุดเลยนะ สีฟ้าเนี่ย ซื้อเลยละกันอ่าแล้วก็เพิ่มเพิ่มขาอีกข้างหนึ่งสามร้อย มา วิ่งเร็ว แค่นี้นะเปิด โอเคเราจะปลูกแปลงนี้เฮ้ยต้นมะพร้าวผมโตแล้ว หอกว่าจะได้เห็นต้นมะพร้าวนะเนี่ย ฮ่าฮะไปขายผมใกล้จะรอดจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้มีความหวังมากเลย สองพันสองร้อย แล้วแค่นั้นแหละเนี่ยอันละ สองพัน ด้านบนบอลลูน สี่พัน ห้าพัน ต้องหาเงิน ห้าพัน น่ะถึงจะรอดอ่ะมืดแล้ว โอเคอุ้ยเติมสต็อกไม่หยุดเลยฮ่าฮ่า เฮ้ยเบคอน เฮ้ย รอบนี้มันจะกินอะไรอ่ะ มะเขือ หรือเรา หรือเราวะ เฮ้ย โอเควิ่งกลับอยากเหนื่อยไหมวิ่งกลับมา เฮ้ยไม่กลับแล้ว <laughs> วิธีหลบผีเกมนี้มันง่ายมากเลยเว้ยเราปลูกผักแล้วกันผมพอจะจับทางได้แล้วถ้าเกิดว่าผีมาวันไหนนะครับโอ้ย ผมจับทางไม่ได้ผมจับทางไม่ได้มันมาเรื่อยๆมันมาเรื่อยๆ เฮ้ย นึกว่าหลบวัวกระทิง <laughs> หลบวัวกระทิงชัดๆหลบ หลบอุ้ยไม่ไม่ไม่ได้ละ เอ้ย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 อย่าติดตลกอย่าติดตลกหลบ สวยแบบนี้สวยแต่วิ่งเป็นวงกลมมีโอกาสรอดนะ เค เคจริงด้วย ซิกแซกเป็นวงกลม เค เค แล้วอ้อมเข้าบ้านให้ได้เราอย่ามาตายแบบนี้ เค หลบอีก เคมันใกล้กันเรื่อยๆแล้วเนี่ยอย่า โง่เอ้ย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเกือบตายฟรี อยากกินอะไรวะบลูเบอร์รี่เหรอบลูเบอร์รี่มีไหมเนี่ย ไม่รู้อะมีไหม เฮ้ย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 เนรคุณเนรคุณจริงๆทำทำไมวะเบคอนเออเข้าบ้านกลับเออนั่นแหละตัวใครตัวมัน เฮ้ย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 ต้องลอยไปไปพ้นก่อนเนาะโอ้ ผมจะไปคุยกับเอเลี่ยนเนี่ยผมแลกแล้วได้อะไรพี่ผมผมแลกแล้วไม่ใช่เหรอพี่ อ่ะผมแลกแล้วพี่ อ่ะฮะแท้อี เทรด อะไรพี่ <laughs> อ๋อผมได้ดอกไม้ละ เฮ้ยพี่เอเลี่ยนมาเอเลี่ยนมา อ่าผมต้องไปเก็บผักที่ผมดองไว้แล้วล่ะ <laughs> ผมดองไว้เพียบเลยอ่ะ มาเพื่อเอเลี่ยนตัวนี้นะผมอยากรู้จริงๆว่ายานอวกาศเนี่ยมันหนีได้เหมือนบอลลูนไหมเก็บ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 ได้เวลาแล้วได้เวลาแล้วส่วนไอเด็กน่ะอย่าไปยุ่งเลยไม่รู้ช่วยแล้วได้อะไรเดี๋ยวผมเช็คก่อนว่าดอกไม้เอเลี่ยนผมยังอยู่ไหมดอกไม้เอเลี่ยนไปไหนวะอะไรเนี่ยขโมยจากเอเลี่ยนคืออะไรวะอันนี้ทำไมคุณบิดผมเนี่ยผมเคย trade ไปนะมันหายเว้ย What เนี่ย มัน trade สำเร็จเอ้าดอกไม้ผมหายอ่ะ โอ้ออกแบบปกตินี่แหละไม่เอาละเอเลี่ยนเจอกันเว้ยโมโหแล้วเนี่ย เฮ้อบอลลูนมาละเช้านี้ฉันจะหนีละ โหย ห่วยจริงๆทนเล่นเป็นชั่วโมงนะผมอ่ะผมต้องกลัวอะไรบ้างมีใครรู้ไหม หนีละ <laughs> โอ้ดูดิเจ็ดสิบสองนาทีอ่ะเป็นชั่วโมงอโหลอโหลอโหลมารับคนเข้าแก๊งแมวบวมอีอีครับผมสมัครตอนนี้เพียงเดือนละห้าสิบบาทเท่านั้นสมชายกดเครื่องคิดเลขหน่อยดิมันตกวันละเท่าไหร่วะ
ตกวันละหนึ่งบาทหกสิบสตางค์เองครับพี่แท้ ทำหนึ่งล้านวันเท่ากับพี่จะได้หนึ่งล้านบาทมูฮ่าฮ่าฮ่า
หนึ่งล้านวันหนึ่งล้านบาทมัน สองพัน ปีนะสมชาย
แล้วไอ้สองคนนี้มันจะใช้เพลงอินเดียชวนคนเข้าแก๊งทำเพื่อไร
झूम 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 गाऊं मैं।